เซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ พามาชมซีรีส์ เอช โอ นะครับ ที่มันเป็นเครื่องยนต์ พิกัดบล็อก หก ล้อถึง สิบ ล้อของค่ายฮีโน่ต้องเรียกได้ว่า ก็นี่แหละรหัสตำนานที่มีความนิยมสูงนะครับ แล้วก็กินใจใครหลายคนทุกวันนี้ก็ยังมีใช้อยู่ เราก็จะพามาชมเครื่องยนต์ของเราที่ทั้งร้านเนี่ยมีสต็อกนะตอนนี้แล้วก็พยายามหยิบยกทุกรุ่นมาให้ดูกันนะครับสำหรับซีรีส์ เอช โอ นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าซีรีส์ เอช โอ มีอยู่ในไทยแล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้ว ตัวแรกที่ออกมาเลยเนี่ยคือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับนั่นคือ เอช โอ หก ซี เนาะแล้วก็ มันจะเป็นจุดกำเนิดของเครื่อง หก ล้อกับ สิบ ล้อในพิกัด หกพัน กว่า ซีซี นะครับตัวแรกจะออกมาอยู่ในแรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับจะอยู่ในพวก เค ที เนาะต้องบอกย้อนกลับไป ก่อนหน้านี้จะมี ดับเบิลยู โอ หก อี แล้วก็ อี เอช เจ็ดร้อย และหลัง อี เอช เจ็ดร้อย เนี่ยจะเป็น เอช โอ หก ซี เอช โอ หก ซี ต่อมา อยู่ได้แป๊บเดียวแหละประมาณ ห้า ปี ก็จะกลายเป็น เอช โอ เจ็ด ซี ตัวเนี้ย เอช โอ เจ็ด ซี จะจะอยู่ที่แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับก็มีปริมาตรกระบอกสูบ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซีซี เนาะพอมาเป็น เจ็ด ซี แล้วเนี่ยครับมันจะเข้าสู่ยุคที่มันยอดนิยมสุดๆเลยยุครุ่งเรืองนั่นก็คือมันจะอยู่ใน Hino High Tech ละข้อดีของมันนะครับถ้าย้อนกลับไปถ้าลูกค้ามาที่ร้านเราเนี่ยคือ เอช โอ มันจะเร่งติดมือติดเท้านะครับ ต้นก็ไวกลางก็ไวปลายก็ไวพูดง่ายๆคือกดเป็นมากดเป็นมาครับคือ มาเต็มตลอดสำหรับค่าย Hino นะครับรุ่นนี้ก็จะมีปั๊มลมในตัวเรียบร้อยแล้วสังเกตไหมครับว่าปั๊มลมเทคโนโลยีปั๊มลมเนี่ยก็จะมา มาเริ่มมาละตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีก่อนใครใช้ระบบปั๊มลมเบรกจิฟฟี่เนี่ยก็ยังใช้งานได้ครบถ้วนนะครับปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นรุ่นที่แต่ก่อนต้องพูดว่าฮีโน่ก็ยังไม่ได้บูมในบ้านเรานะครับจำนวนผู้ใช้งานจะไม่ค่อยได้มีเยอะมากเครื่องตัวนี้หาไม่ค่อยได้แล้วแล้วก็หาผู้ใช้งานยากคนที่เอาไปใส่รถจริงๆมีนะครับแล้วก็เอาไปใส่กับกิจการอื่นๆเช่นดูดน้ำปั่นไฟอย่างเงี้ยก็นิยมเพราะมีแรงม้าที่เหมาะสมอย่างที่บอกแล้วก็เป็นเครื่องที่ทนนะครับบล็อกเล็กไม่กินน้ำมัน การที่มันเป็นบล็อกเล็กอ่ะแล้วมันมีแรงม้าขนาดนี้บางทีมันก็อาจจะทำให้ทุกท่านเนี่ยใช้พลังงานในส่วนของน้ำมันน้อยแล้วก็ดูแลรักษาง่ายเพราะมันไม่จำเป็นต้องมีอินเตอร์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ เนาะจะมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกออกมาจะเป็นฝาอีกแบบหนึ่งก็คือเดี๋ยวให้แอดมินขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่ตัวนี้มันถูกพัฒนามาละก็จะเป็นฝารุ่นใหม่ มันก็จะอยู่ในหัวที่มันใหม่ลามมาถึงพวก เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด ละที่มันเป็นแบบแบบนี้เนาะพอฮีโน่มันเกิดเอฟเฟกต์รถบรรทุกโด่งดังในไทยเนี่ยเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนี่ย ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาคือ เอช โอ เจ็ด ดี อ่าตัวนี้คือตัวสร้างชื่อเลยแล้วก็มีจำนวนผู้ใช้งานเนี่ยสูงมากส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในรุ่น เอฟ ดี จี ดี นะครับ เอฟ อี จี ที จี เอช สาม เอช อะไรพวกเนี้ย ก็เป็นรุ่นที่แบบ ขายดีที่สุดแล้วกันอย่างที่บอกคลิปก่อนหน้านี้คือมันจะมีตัวท็อปกับมีตัวเริ่มต้นใช่ไหมครับตัวนี้มันจะมีปริมาตรกระบอกสูบ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับสังเกตไหมครับว่าการพัฒนาแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเพิ่มขนาด ซี ซี ขึ้นไปเนาะแต่ว่า dimension ต่างๆหรืออุปกรณ์ต่างๆเช่นฝาพวกนี้ยังจะคงสภาพเดิมไว้อยู่ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าเครื่องยนต์ เอ็น เอ เหมือนเดิมไม่มีเทอร์โบ อัดอากาศแบบ ด้วยตัวของมันเองนะครับ ไม่ต้องใช้อินเตอร์ข้อดีของการไม่มีเทอร์โบเนี่ยคือไม่ต้องใช้อินเตอร์ ตอบโจทย์กับยุคปัจจุบันคือจะเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยปัญหาเรื่องความร้อนมัน ง่าย ดูแลรักษาง่ายการไม่มีอินเตอร์คือเวลาอินเตอร์มันพังอ่ะคุณไม่ต้องซ่อม อินเตอร์มีมูลค่าสูงนะครับบางทีก็เป็นหมื่นแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีหลายแบบมีหลายเวอร์ชันมีออกมาในเวอร์ชันบัสออกมาในเวอร์ชันรถบรรทุกดูจากไดชาร์จก็ได้มีลูกเล็กลูกใหญ่ อะไรแบบนี้แล้วก็ เจ็ด ดี เนี่ยเป็นตัวที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตัวสุดท้าย เอ็น เอ แล้วกันถ้าคุณนึกไม่ออกนะคุณนึกไปถึงคู่แข่งแล้วกันครับยุคเดียวกับ หก เอช อี หนึ่ง อ่ะอ่ะมันจะออกมาพร้อมกันเลย อีกค่ายออกมาแรงม้าเท่าไหร่อีกค่ายหนึ่งก็จะออกมาแรงม้าชนกันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าของ Isuzu ก็จะเป็น Isuzu Rocky เนาะตัวนี้ก็จะเป็นพวก ไฮเทคละ สู้กันเลยณยุคนั้นนะครับตัวนี้ก็จะมีท่อ ไอ ดี สองแบบเดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกแบบหนึ่งที่ร้านเรามีทั้งคู่นะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะไปต่างกันพวกยุคสมัยกาลเวลาหรือแม้กระทั่งภูมิประเทศที่ขายอยู่การใช้ท่อ ไอ ดี ก็จะมีลักษณะที่ต่างกันแต่ถามว่าทุกอย่างเหมือนกันไหมคำตอบคือเหมือนกันทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าข้อดีของมัน ที่ทุกคนนิยมก็อย่างที่บอกในซีรีส์นี้ก็คือว่ามันก็เร่ง ติดมือติดเท้าแบบ ตั้งแต่รอบต้นๆจนถึงปลายเลย อ่าแล้วก็ ทนทนมหาทนเลย นะครับ ทีนี้เรามาถึงข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือว่า พอเราไล่เรียงตั้งแต่ หก ซี เจ็ด ซี มาถึง เจ็ด ดี นะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันจะอยู่ในซีรีส์เดียวกันแต่ละตัวเนี่ยวางแทนกันได้หมดเลย จุดยึดทุกอย่างเหมือนกันขนาด dimension เครื่องเท่ากัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องเก่าแล้วเอา ตัวเก่าไปใช้เนี่ยคุณก็จะเอารหัส เอช โอ หก ซี เจ็ด ซี วางแทน เจ็ด ดี ได้เลยไม่กระทบเฟืองท้ายมีแรงม้าในพิกัดที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ประหยัดน้ำมันพอๆกันแล้วก็ได้แรงม้าที่มากกว่า ไม่ต้องดัดแปลงเครื่องยนต์ไม่ต้องดัดแปลงคัสซีสามารถวางแทนกันได้ไม่ต้องใช้อินเตอร์เหมือนกันเห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเป็นยุคๆของมันแล้วก็ใกล้เคียงกันนี่คือข้อดีของ เอช โอ เจ็ด ดี ทีนี้จุดอ่อนของมันก็คือว่า แรงม้าในยุคสมัย ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีการขนที่มากขึ้นมีการใช้ระยะทางหรือระยะเวลาที่น้อยลงทำให้มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆอ่ะผู้ผลิตน่ะก็จะไม่หยุดนิ่งที่จุดนี้ละ ก็จะไปต่อ การไปต่อของมันเนี่ยในยุคสมัย ที่ต้องบอกว่าตามระยะเวลาที่พูดถึงเนี่ยครับมันยังไม่ได้ข้ามไปถึงยุค เจ โอ นะครับการพัฒนายุค เจ โอ ก็คือการพัฒนาที่ไปอีก step หนึ่งละแต่ก่อนที่จะไปถึง step นั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวของ เอช โอ หก ซี Turbo กับ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo ความพิเศษของมันก็คือว่ามันไม่ได้ถูกขายในไทยถ้าพูดกันง่ายๆคือว่า เอช โอ เจ็ด ดี จบแล้วเนี่ยไปไหนต่อจะไป เจ โอ แปด ซี ในบ้านเรานะครับแต่ระหว่างทางที่จะถึง เจ โอ แปด ซี น่ะญี่ปุ่นน่ะเขามีตัวลับๆขายอยู่นั่นคือ เอช โอ หก ซี Turbo กับ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo ซึ่งสองรุ่นนี้ทำให้เซียงกงเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเครื่องญี่ปุ่นน่ะดีกว่านั่นเพราะว่ามีรหัสพวกนี้แหละเข้ามาแจม ทำให้การที่จะเปลี่ยนเครื่องแล้วมันมี หก ซี Turbo เจ็ด ซี Turbo ขึ้นมาเนี่ยทำให้แรงม้ามากขึ้นในยุคนั้นนะครับ มันเป็นเหตุผลที่คนจะมาหาเครื่องนอกใส่กันเพื่ออัปเกรดความสามารถของรถตัวเองกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพามาชม หก ซี Turbo กับ เจ็ด ซี Turbo กันต่อทีนี้พอมาที่ตัวคู่ขนานของญี่ปุ่นแล้วกัน คือฟากญี่ปุ่นเนี่ยมีสเปครถที่มากกว่าบ้านเราเยอะนะถ้าเทียบไปแต่ก่อนเช่น พูดอย่างนี้ว่าไทยขายญี่ปุ่นไม่ขาย ญี่ปุ่นขายไทยไม่ขาย ตัวนี้แหละ คือ ญี่ปุ่นนะขายที่เราไม่มีขาย ในขณะที่บ้านเราใช้ หก ซี อยู่ ญี่ปุ่นมี หก ซี Turbo ให้เลือกเปิดตัวใกล้ๆกันเลยคือประมาณ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นแหละออกมาพร้อมๆกับ หก ซี ธรรมดาตัวเนี้ยที่บอกว่า คนก็จะมาหาเครื่องญี่ปุ่นไปใส่กันก็เพราะว่ามันมีเทอร์โบให้ใช้นี่แหละครับคือต้นเหตุของความ แรงแล้วกัน ตัวเนี้ยคือการเอาเครื่องยนต์ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ซีซี เหมือน หก ซี ธรรมดาเด๊ะๆเลยไปใส่ระบบอัดอากาศเทอร์โบขึ้นไปนะครับการอัดอากาศของมันนะครับคือการ เอาเทอร์โบมายัดใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เครื่องที่มีแรงม้าเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเนี่ยกระเด็นไปจนถึง มีความสามารถสูงถึงสองร้อยยี่สิบจนถึงสองร้อยสี่สิบแรงม้าเพิ่มแรงม้ามากขึ้น โอ้โหเรียกได้ว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตัว การมีแรงม้ามากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ มีการอัปเกรดเวอร์ชันที่แตกต่างกันไปรุ่นแรกที่จะออกมามันจะเป็นท่อข้าม เดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นให้ดูคล้ายๆ เจ็ด ซี เจ็ด ซี มันจะมีเวอร์ชันเดียวเหมือนกันตัวนั้นอ่ะมันจะไม่จำเป็นต้องใช้อินเตอร์แต่พอมันไม่ต้องใช้อินเตอร์แล้วมันเป็นเทอร์โบแรงม้าอัดมา มีแรงม้าสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเอาไม่อยู่ปัญหาที่บ้านเราพบเจอคือ หก ซี เทอร์โบที่บ่นๆกันคือว่าเครื่องร้อน ปัญหาของมันเลยนะครับ เครื่อง heat เครื่องร้อน เพราะจุดอ่อนของมันคือมันเอาเครื่องบล็อกเล็กเนี่ยแหละ ไปอัดอากาศสูง พออัดอากาศสูงคือมันต้องเค้นเครื่อง พอเค้นเครื่องปุ๊บระบบระบายอากาศอ่ะยังไม่รองรับเพียงพอเครื่องก็เลยน็อก อ่าทีนี้ หก ซี Turbo ก็จะพัฒนาขึ้นมาอีก เป็นตัวนี้แหละ ตัดระบบท่อข้ามออกไป พอทีนี้มันก็ถูกพัฒนามาใส่อินเตอร์เพิ่มมาให้แล้ว แต่มันไม่หยุดแค่นั้นนะครับ พอมันมีอินเตอร์เนี่ย มันก็เพิ่มขนาดปั๊มเข้าไปอีก กลายเป็นว่าวิจัยมาแล้วว่าได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยแหละ อ่าขนาดปั๊มก็จะมีหลายรูปแบบให้เลือกนะสำหรับ เอช โอ หก ซี ก็จะเป็นรุ่นที่ต้องเรียกได้ว่าเค้นพิกัดในตัวมันเอง เพื่อให้ใช้กับประสิทธิภาพที่สูงที่สุด ต้องเรียกได้ว่ายุคนั้นนะครับฮีโน่เนี่ยบ้าพลังมาก ก็คือเอาตัวเล็กของเขาเนี่ยแหละ ไปอัดอากาศให้มันได้แรงม้าสูงถึง สองร้อยสี่สิบ แรงม้า เทียบเท่า เอ็ม สิบ ซี เลยด้วยซ้ำนะครับ ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะ เวอร์ชันนี้ก็จะถูกขายในญี่ปุ่นอย่างที่บอกอ่าก็เป็นอีกตัวที่นิยม แล้วก็บ้านเราก็ยังมาหา เอช โอ หก ซี Turbo ใช้อยู่ เพราะว่ามันเป็นบล็อกเล็กบล็อกจิ๋วสำหรับพิกัด สิบ ล้อหรือ หก ล้อนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปวางได้เนาะทีนี้แหละเราจะมาเล่าถึงต้นกำเนิดความโด่งดังของ เอช โอ เจ็ด ดี นะครับ คล้ายๆกับ หก ซี เลยคือที่บ้านเขาเนี่ยวาง หก ซี อยู่ก็ทำ หก ซี Turbo ขึ้นมา พอหมด หก ซี ไปนะครับ ก็มี เจ็ด ซี ขึ้นมาใช่ไหมครับ อย่าสับสนรหัสนะครับ แอดมินยังสับสนเลยนะครับ ตอนนี้ในฟากญี่ปุ่นก็จะเป็น เจ็ด ซี Turbo เนี่ยขายคู่กันกับ เจ็ด ซี ไปด้วย ทีนี้ เจ็ด ซี Turbo ก็จะเป็นการพัฒนาใส่เทอร์โบขึ้นมาเหมือนยุค หก ซี ต้นๆ ก็คือเป็นท่อข้ามแบบนี้ ไม่ต้องใช้อินเตอร์ ในยุคนั้นนะครับ ระบบอัดอากาศเนี่ยต้องอธิบาย การเวลา boost มันมาคือการดูดอากาศเนาะเป็นเทอร์โบช่วยดูด เทอร์โบก็จะดูดอากาศจากตรงนี้แหละเข้ามา boost ก็จะเริ่มดันอากาศเข้าไปในท่อนี้แหละ เข้าไปในท่อ ไอ ดี ทำให้ระบบอัดอากาศของเครื่องยนต์เนี่ยส่งตรงจากตรงนี้เข้าไปเลย ไม่ได้มีอินเตอร์หล่อเลี้ยงความเย็นขึ้นมานะครับ ก็ มันเป็นยุคแรกๆแล้วเนาะที่ใช้เทอร์โบขึ้นมา ข้อดีของมันก็อีกเช่นเคย มันไม่ต้องมีอินเตอร์ มันไม่ต้องมีอินเตอร์คูลเลอร์นะ แล้วมันก็เท่ากับว่าถ้าเราใช้งานมันในพิกัดที่เหมาะสมเนี่ย มันไม่ต้องจุกจิกเรื่อง อาระบบระบายความร้อนหรือหม้อน้ำอินเตอร์นะครับ ก็สามารถเอาไปทำอะไรอย่างอื่นที่มัน ไม่ต้องใช้อินเตอร์ได้ แล้วก็มันมีหลากหลายธุรกิจที่มากๆที่ทำได้ตอนนี้สามารถเอาไปใช้ได้ แล้วก็ ที่บอกว่ามันเป็นจุดกำเนิดของ เอช โอ เจ็ด ดี ก็เพราะว่าถ้าคุณสังเกตจริงๆ ลึกๆเข้าไปจริงๆเนี่ย ฝาสูบทุกอย่างเนี่ย เหมือนกับ เจ็ด ดี ทั้งหมด เจ็ด ดี เนี่ยถอด short block ตัวนี้ของ เจ็ด ซี Turbo เนี่ยเข้ามาวางได้เลย ฝาสูบก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน เหมือนกันยันฝาครอบวาล์วเสื้อสูบ ขนาด ขาแท่นเครื่องไม่มีเปลี่ยนไปเลย ถ้าใครมีเครื่องยนต์ที่บ้านก็ลองเอาไปดูนะครับว่าเนี่ยแหละครับคือจุดกำเนิดของ เจ็ด ดี ที่บ้านเราเนี่ยยังไม่เห็นณยุคนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า ไม่มีพิกัดอื่น มีบล็อกเดียวเนาะที่ขายที่ญี่ปุ่น แล้วก็หาพบเจอได้ก็ตามยุค เจ็ด ซี เลย พวก เค ที เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด ตัวนี้แหละ แต่ต้องเป็นญี่ปุ่นนะ แต่แอดมินมีคำถามที่อยากจะถามทุกท่านเหมือนกันคือ หก ซี Turbo กับ เจ็ด ซี Turbo เนี่ย แอดมินไม่แน่ใจว่ามีขายในบ้านเราแบบออกห้างหรือเปล่า ถ้าทุกท่านที่เป็นแฟนคลับรถบรรทุกนะครับ แล้วสามารถบอกได้ว่าไอ้ตัวนี้มันขายในบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ช่วยให้ความรู้แอดมินหน่อย พอดีแอดมินก็หาข้อมูลไม่เจอเหมือนกันที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ หรือใครมีข้อมูลตรงไหนเอามาแชร์กันได้ เกิดยุคไหนปีไหนบ้านเราขายไหม ถ้าขายขายปีไหนคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับ เรายินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านได้เลยนะครับ ก็เนี่ยคือทั้งหมดของซีรีส์ เอช โอ นะครับ วันนี้ก็ขาดไปเพียง เอช โอ หก ซี ธรรมดา ถ้ามีอ่ะเดี๋ยวเราจะเอามาถ่ายให้ดู ก็ของมันมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเครื่องที่หายาก แล้วก็ ต้องบอกว่าเราพยายามรวบรวมอ่ะให้ทุกท่านอ่ะได้รับชมให้ครบถ้วนมากที่สุดนะครับสำหรับ เอช โอ นะครับ ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นเทคโนโลยีสมัยนั้นเนาะ ความดีที่สุดของมันเนี่ยมันมีในตัวอยู่แล้ว แต่ผู้พัฒนาเนี่ยมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันเนี่ย ก็จะไปพวก เจ โอ แปด ซี เจ โอ แปด ซี Turbo จนปัจจุบันอีกก็จะกลายเป็น แปด อี ซึ่งเป็นระบบ Common Rail ละที่บ้านเรายังขายอยู่นะครับ ตัวนั้นสามารถวางแทนพวกนี้ได้ทั้งหมดเช่นกัน เพราะฉะนั้นพิกัดแรงม้า ความสามารถของเครื่องยนต์ หน้างานของท่านธุรกิจของท่าน จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเท่าไหร่ ยุคสมัยเนี่ยมันตัดตรงนั้นไปได้เลย เราเอามายกให้เป็นเพียงตัวอย่างเฉยๆว่าต้นกำเนิดมันเป็นยังไงอยู่ในยุคไหน แล้วก็มีความสามารถอย่างไร แล้วก็มีแรงม้าเท่าไหร่ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าใคร อยากจะได้เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเหมาะสมกับธุรกิจของท่าน หรือวางแทน ตัวเก่าของท่าน อยากได้รุ่นเดิมๆหรืออยากเป็น step นี้ แต่ถ้าไม่อยากได้ step นี้อยากได้ step ถัดไปจะต้องเป็นตัวไหน รอชมคลิปถัดๆไปได้ แล้วก็เรามีทุกรุ่นให้ทุกท่านได้เลือกใช้นะครับ ก็จะมีตัวแทนรุ่นพวกนี้ ให้ใช้ได้อีกสำหรับค่ายฮีโน่โดยไม่ต้องดัดแปลงนะ แล้วก็ มีอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแนะนำก็ ลองแวะเข้ามาให้เราปรึกษาได้ทุกรุ่นทุกรูปแบบเหมือนกัน สินค้ามีรับประกันทุกตัว ย้ำนะครับว่า รับประกันทุกตัว แล้วก็จัดส่งได้ทั่วไทย ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหนของประเทศนะครับ เราก็รับประกันให้ไม่ต้องห่วงเลย เราดูแลทุกท่านได้ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับ เดี๋ยวแอดมินขึ้นให้เนาะ ช่องทางเหล่านี้แหละที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยติดต่อเข้ามา แล้วก็มีพนักงานของเราเนี่ยคอยให้คำแนะนำและปรึกษาทุกเคสที่ร้านรับติดตั้งครบวงจรด้วย แล้วพบกันนะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ